นะครับ
ครับผม
ผมอยากเปลี่ยนมือ mix ครับ
อยากเป็นมือ mix
สอนให้ผมหน่อยนะครับ
อยากเป็นมือ mix โอ้ดูเรื่องของเฮงเนี่ยมันจะได้ไหมมึงมือ mix เนี่ยกระท่อม
โอ้
<laughs> อันดับแรกมือ mix รู้ไหมเสียงกระเดื่องดังยังไง
ไม่รู้ครับ
เอ้า
ดังตึ๊บๆเนี่ยครับ
เอาตุ๊บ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 แบบไหนตุ๊บตุ๊บนุ่มตุ๊บตุ๊บแข็งรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เนี่ยโอ้โหครับอยากเป็นมือ mix เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้เรื่องแล้วกระท่อมเอ้ยมันไม่ใช่ง่ายนะในการ mix เสียงแต่ละอย่างกระท่อม คือการ mix เสียงกระท่อมเราต้องเรียนรู้โอ้ความถี่หลายอย่าง
ครับ
low ต่ำ low สูง mid low mid mid high high โอ้โหมันเยอะ
มีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
เยอะมาก ขนาดนั้นมากเลยแหละหลายคน mix เสียงรู้ไหมเสียงกระเดื่องดังยังไงยังไม่รู้จักเสียงกีตาร์ดังยังไงแต่เดาแต่เดาแต่เดามันใช้ความถี่ไหนบ้างก็ยังไม่รู้จักเออนี่แหละเรื่องความถี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วต้องจัดสรรความถี่
อืม
จัดสรรความถี่ให้ตรงตามที่เครื่องดนตรีมันต้องการคิดออกไหมเดี๋ยวมานะมาตัวตอนนี้มา
ครับ
มาทีนี้จะมาเอ๊ะกระท่อมจะเรียนรู้นึงอยู่ข้างหลังนะมันจะรู้ไงนะ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ที่เราเรียนรู้เนี่ยพี่จะถอด ถอดกราฟเนี่ยอยู่ในเนี้ยออกไปข้างนอกให้เพราะว่าทีนี้มันดูไม่เห็นเนี่ยนี่จะเห็นได้ชัด ทีนี้ระบบเสียงมันก็มีหลายอย่างนะกระท่อมเนี่ย
ครับ
ระบบเสียงนี่ก็มีหลายอย่าง อันนี้อย่างอันเนี้ยก็จะว่าเบสต่ำไหม เบสต่ำ เบสต่ำก็คืออยู่ต่ำคือพวกนุ่มลึกอะแบบอืดอืดนั่นคือเบสต่ำเนี่ยเห็นเบสต่ำเห็นในเบสต่ำก็อยู่กับพวกเบสมือพวกเนี้ยเนี่ยนี่เบสเบสต่ำคือตรงเนี้ยเห็นไหมเสียงกระเดื่องตึกตึกตึกเนี่ยมันก็อยู่ระดับห้าสิบถึงร้อยสิบที่เป็นลูกตึกตึกตึกเนี่ยเข้าใจไหมตึกตึกตึกเนี่ยนั่นแหละเราจะใช้อะไรสมดุลให้สมดุลกันสองจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมากและคนก็งงมากนะกระท่อมอย่างตรงเนี้ย
ต่ำที่สุดเลยใช่ไหมครับ ครับ ครับครับ
คือบางคนก็หลงทางในการ mix เสียงอย่าง iPad ที่พี่รถแห่บางคันเอามาให้ดูเนี่ยโอ้โหแบบแบบงงคือจุดสองจุดเนี่ยมันใช้แค่เบสกับกระเดื่องเนี่ยนี่เบสกระเดื่องนะกระท่อมสอนมากเนี่ยโดยโดยธรรมชาติอย่างพี่ก็ชอบ boost ประมาณสัก หกสิบสามถึงเจ็ดสิบเนี่ยนี่กระเดื่องนี่กระเดื่องนะกระท่อม
ครับ
ทีนี้เบสมือน่ะบางคน บางคนไม่รู้
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ไม่รู้อยู่ตรงไหนบางคนก็ไม่ปรับอะไรเลยคืออย่างที่พี่แนะนำเลยนะอย่างกระเดื่องคนส่วนมากก็ boost ตรงนี้พี่ก็ boost เหมือนกันประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบตรง boost ขึ้นเนี่ยตรงเนี้ยคือความถี่กระเดื่องที่มันต้องใช้ที่ว่าไหมทีนี้อยากพี่อยากแนะนำก็คือเบสมือ
ครับ
เบสมือเนี่ยแนะนำลดตรงนี้ลงเนี่ยลดตรงนี้ลง
ทำไมถึงลดครับ
เอ้า ก็กระเดื่องมันใช้ตรงเนี้ยจะไป boost เบสมือตามทำไม ก็เหมือนลำโพงมันทำงานมันทำงานอยู่เบสกระเดื่องตึกตึกเงี้ยที่เราเอาเบสมือเข้าไปปุ๊บมันจะไปยังไงถึงเบสมือทั้งกระเดื่อง เนี่ยเห็นไหมพี่จะดึงลงตรงเนี้ยเพื่อหลีกทางให้กระเดื่องมันเด่นแล้วก็เบสมือก็ขยับขยับลงมาเนี่ยดึงลงมาเพื่อให้ความถี่ตรงเนี้ยมันเป็นของกระเดื่องอย่างเดียว
อืม ครับ ครับ ครับ
นี่เป็นหนึ่งเทคนิคที่เราเราใช้กันบนรถแห่เห็นไหมที่ที่พี่ใช้บนรถแห่ปรับ mix เนี่ยนี่หนึ่งเทคนิค
อืม
ทีนี้สองคือ X เขา
อืม โอ้
นี่แหละการ mix เสียงกระเดื่อง อันนี้แค่กระเดื่องเป็นเป็นส่วนที่น้อยมากนะกระท่อมของการ mix เสียงโอ้โหฝั่งนู้นยิ่งเยอะเออกระเดื่องก็จัดหลักการประมาณนี้เข้าใจกันหน่อยไหมกระท่อมตรงเนี้ยเขาเรียกว่าส่วนของเบส
ครับ
คือบางคนยังไม่รู้เลยว่าเบสได้ยังไงบอกเลย แบบซื้อเสียงชุดไปเนี่ยเอาไปตั้งปุ๊บ ยังไม่รู้เลยตู้เบสตู้อะไรนี่แหละคือคือต้องเข้าใจว่าตู้เบสก็คือตู้เบสที่เป็นตัวใหญ่ต่ำที่สุดจะเป็นพวกกระเดื่องพวกเบสมือนั่นแหละคือหน้าที่ของตู้เบสมันอยู่ตรงนั้น
ครับ
อยากอยากให้คนรู้ใจว่านี่คือตู้เบสเป็นอย่างเงี้ยตู้เบสเสียงต้องเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะบางคนไปต่อสายผิดเอากลางมาใส่เบส ก็ไม่รู้ว่าตู้เบสมันต้องดังยังไงเนี่ยแหละอยากอยากให้รู้นี่ก็คือเป็นทั้งคลิปนี้ทั้งเทคนิคการ mix เสียงอีกโอ้โหเพราะว่าเรื่องความถี่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะกระท่อมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เปราะบางมากนะกระท่อมจะ
ครับ ครับ
สลับสลับบนระบบใหญ่ๆเนี่ยระบบใหญ่ๆ preset ใหญ่ๆนะเพราะว่าหนึ่งการเปิดเนี่ย คือมันเปิดแรงแล้วกระท่อมถ้าเราไปทำอะไรผิดพลาดเนี่ยสะดุดปุ๊บ เรียบร้อยขาดเหมือนจะประมาณนั้นคือการ
อืม
mix เสียงหลักเนี่ยแนะนำให้ดึงลงถ้าส่วนใหญ่พี่จะจะไม่ให้แนะนำลูกค้าดึงขึ้นเลยสำหรับจุดเนี้ยจะประมาณนั้นทีนี้เมื่อกี้นี้เราอยู่ที่
เอา
เบสเนี่ยเบสแล้วมันก็มี mid low นะกระท่อมตัวนี้ก็คือเบสนะกระท่อมตึกตึก low เห็นไหมนะครับ
นั่นโอ้ เบิดคลิปไปเลย
low มันก็จะมี mid low นะกระท่อม
มิดโลคืออะไรครับ
ใช่ mid low ก็คือกลางต่ำเห็นไหมยังมีกลางต่ำอีก คือมันโอ้โหหลายอย่างมากกลางต่ำเอาภาษาว่ากลางต่ำอันนี้ก็คือ mid low นี่แล้ว mid low ตรงนี้ก็เป็นตัวที่ ทำหน้าที่มากพอสมควรนะกระท่อมไม่ว่าเป็นตระกูลเสียงทอม เสียง snare เสียงคนหนาโอ้โหตรงนี้รับรับหน้าที่มากจริงๆมากสุดๆเลยตัวเนี้ย
ครับ
คือไม่จำเป็นเนี่ยอย่าพยายาม boost อะไรมาให้มันแบบแฟดไปก่อน อย่างเทคนิคการ mix ของพี่เทคนิคการ mix นะ อย่างอย่างตรงเนี้ย พี่จะดึงประมาณช่วงสามร้อยลงเนี่ยสามร้อยเฮิร์ตลงสามร้อยเฮิร์ตลงเนี่ยตรงเนี้ย ในในช่วง snare ในช่วง snare
ทำไมครับ
เพราะพี่ต้องการให้เสียงคนอ่ะมันอยู่ตรงนี้ด้วยคิดออกไหมถ้าเราไปแฟดไปเงี้ยช่วงความถี่สามร้อยเอาทั้ง snare ใช้ทั้งคนใช้แล้วมันจะไม่เด่นนี่หนึ่งจุดที่สำคัญมากที่พี่พยายามพยายามทำคือสามร้อยต้อง
อืม
boost เลย snare ขาดความถี่ไม่ได้คือช่วงไหนช่วงสองร้อยช่วงสองร้อยถึงสามร้อยเนี่ยเนี่ยสองร้อยถึงสามร้อยเนี่ยคือ snare เนี่ยห้ามขาดความถี่ตรงนี้ห้ามมาลงเลย
ครับ
นี่เทคนิคเลยแหละถ้าลงจะไม่มีความโด่งความโป๊ะ และห้าม boost ด้วยไม่มีก็อย่า boost เพราะว่าถ้า boost ปุ๊บ กลางคอขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่เหลือเพราะว่า มันมีมาในระบบอยู่แล้วเราไป boost ก็เรียบร้อยคอขาดเรียบร้อยหมวกหลุดเนี่ยคือปัญหาหลักของของเสียงกลางที่เราเจอกันนะอืม
ครับ แล้วกลางต่ำแล้วไปอะไรต่อครับ
กลางต่ำก็ไปกลาง mid เขาเรียกว่า mid เนี่ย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 เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ครับ
mid เห็นไหมเสียงกลางสายกลางเห็นไหมไม่ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญมากอีกจุดหนึ่งนะกระท่อม
ครับ
เนี่ยเป็นจุดที่เสียงกลางคมเสียงความชัดจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดตรงเนี้ย ไปบอกเลยว่า โอ้ยากในการ mix หนึ่งก็ไม่อยากจะทำ อี คิว อะไรอยู่ตรงนี้เลยกระท่อมปล่อยปล่อยทั้งหมด แต่พี่ควรแนะนำก็คือช่วงประมาณสักแปดร้อยห้าลง แปดร้อยลงอะไรบ้างเสียงคนเนี่ยเสียงลงแค่ลงสักหน่อยแปดร้อย เนี่ยเสียงคนลงสักหน่อยแปดร้อยเนี่ยแปดร้อยลงเลยเสียงคนเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากถ้าเรา เราปล่อยตรงนี้ไปเยอะ คือลำโพงเราจะสั่นเยอะเสียงกลางจะสั่นเยอะทำงานหนักเนี่ยประมาณนี้สำหรับนี่คือคือเป็นตัวที่สำคัญมากอันนี้เทคนิคแค่คร่าวๆนะกระท่อมถือว่าเป็นเทคนิคไม่เยอะในการ
อืมครับ
mix เสียงในการ mix เสียงมีเทคนิคที่ เยอะมากเยอะที่สุดในการ mix เสียงอ่ะ
อันนี้แค่มาบอกเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ใช่บอกเป็นต้นคือความถี่ไหนที่ต้องการหรือความถี่ไหนที่ต้องการอารมณ์ประมาณเนี้ยคือง่ายกระท่อมการ mix เสียงเนี่ย คือเราต้อง เอาความถี่นั้นไม่ความถี่ที่เราต้องการประมาณเนี้ยจะคร่าวๆประมาณนี้อันนี้อันนี้อันนี้
ครับ ครับ
mid นะต่อไปอันนี้ก็คือต่อไปคือ mid high เนี่ยเป็นเป็นแหลมต่ำแล้ว
ครับ
เข้าใจไหมมีแหลมต่ำเหมือนกันกระท่อมแหลมต่ำคือเสียง mid ก็เป็นอย่างว่า M high ให้เลยเนี่ย M H ที่ต้อง เนี่ยเขาเรียกว่า M high M high ก็เป็นส่วนสำคัญมากนะกระท่อมเนี่ยจุดเนี้ยบอกเลยเป็นจุดที่รถแห่ขาดเยอะมากเนี่ยขาดเยอะมากจุดเนี้ย
ทำไมครับ
เพราะมันเป็นจุดรอยต่อระหว่างเสียงกลางมาหาเสียงแหลมเชื่อออกไหมคือสังเกตคันไหนที่ชอบแหลมขาดก็คือขาดตรงเนี้ยเนี่ยขาดตรงนี้ไป
ครับ
แล้วทีนี้ มันไม่มีอ่ะเราก็ต้องไปทำการทำ อี คิว ในนั้นในนี้ทำให้แหลมขาดหรือเปียกแหลมแตกเห็นไหมพวกเปียกแหลมไม่ชอบแตกที่เป็นแหลมอ่ะวอยแหลมอ่ะ
ครับ
จะเป็นเปียกแตกเหรียญทองแดงนั่นแหละคือความถี่ตรงนี้มันหายเห็นไหมล่ะ
อืม
เห็นไหมทำไมรถแห่เอกซาวถึงมี mid high ตรงนี้เข้ามาก็เพราะแก้ปัญหาตรงนี้ให้จบ
อืม
แล้วตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเสียงคนที่ชัด ชัดมากเสียงคนที่ชัดเสียงพวกสายเครื่องดนตรีนี่อยู่ตรงกีตาร์ตรงนี้ถือว่าสามสำสำคัญมากแล้วก็เทคนิคการ mix ยังไงกระท่อม คือเทคนิคการ mix เนี่ยถ้าใครอยากให้เสียงคนนำหน้าหรือออกหน้าเนี่ยพี่บอกเลยความถี่ประมาณ สอง สอง เค นี่ สอง เค เนี่ยห้ามเอาลงของเสียงคนนะ
ทำไมครับ
โอ้โหตรงนี้เป็นตัวที่บ่งชี้ว่าอะไรจะไปอยู่หน้าใช่ไหมกระท่อมคืออะไรจะไปอยู่หน้าดนตรีทุกอย่างอ่ะเชื่อไหมคือให้ให้มันเด่นอ่ะให้มันเด่น
อ๋อ <coughs> ก็คือก็คืออยากให้นักร้องเด่นใช่ไหม
ใช่อยากให้เด่นคือเด่นคือยังไงคือไปอยู่ข้างหน้าดนตรีเลยบางครั้งที่เราไปฟังเนี่ย เสียงเขาร้องอยู่หลังดนตรีคิดออกไหม
ครับ
เออ snare บางคนโอ้โหพุ่งกว่าเสียงร้องเสียงร้องให้ไปเนี่ยจุดนี้ก็เป็นตัวที่สำคัญมาก
อืมครับ
เนี่ยควรควรเอาไว้สำหรับเสียงคนทีนี้เสียงคนจุดนี้สำคัญแล้วปุ๊บเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งเนี่ยพี่อยากให้เอาส่วนนี้ลงด้วย สอง เค สาม เค ดึงเลยพวกกีตาร์กีตาร์คีย์บอร์ดเนี่ยพวกกลองเนี่ยแนะนำให้เอาลงพวก สอง เค เพราะว่าเราจะหลีกเนี่ยหลีกความถี่ตรงเนี้ย
อืม
สำหรับเสียงไมค์โดยเฉพาะ
ครับครับ
นี่นี่คือเทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคเนี่ยสำหรับเสียงไมค์โดยเฉพาะนะกระท่อม
ครับ
คือไมค์อ่ะยังไงก็ต้องเด่นเนี่ยนี่คือหลีกเลย สอง เค อ่ะ แนะนำให้ลงทุกช่องคือเครื่องดนตรีทุกตัวเนี่ยแนะนำให้ลงเลย คือดึงลงในช่อง mix ช่อง mix ช่อง mix หมดเพื่อเว้นความถี่ตรงนี้สลับเสียงไมค์เฉพาะนี่สำหรับความเว้นทีนี้อันนี้
ครับ
mid high แล้วอีกส่วนหนึ่งคือสำคัญก็คือเนี่ยตรงเนี้ย high กระท่อม ตรงนี้ก็เป็นส่วนหลักเหมือนกันทางด้านความซิปความซับจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด เนี่ยตัวนี้จะใช้แค่เสียงแหบแล้วก็เสียงไมค์ที่เป็นชัดๆเออ ข้างบนเนี่ย
จะเอาเสียงแฮดกับเสียงเสียงไม้ให้เด่นเหรอครับ
คือปลายปลายไม้อะปลายไม้ให้มันมีความชัดความละมุนของแหลมคือเอาง่ายแหลมเล็กอะแหลมเล็กประมาณเนี้ยเออความละเอียดอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
อย่างอันเนี้ยก็แนะนำ boost boost เสียงไม้นะอย่าลืม boost สิบ สิบ เค เนี่ย สิบ เค ต้องต้องพยายาม boost ขึ้นให้ได้ สิบ เค คือ สิบ เค จะจุดรวมศูนย์รวมของของความซิบเวลาพูดมันซิบซับซับเนี่ยตรงนี้เป็นตัวที่สำคัญมากคือสิบเค
อ๋อครับ ครับ
ก็ boost ขึ้นนิดหน่อย ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเครื่องดนตรีเลยไม่ใช่ก็คัดทิ้งคัดทิ้งเลย คือเพื่อให้ ตัวนี้มันเด่นเฉพาะเสียงไมค์อ่ะ คิดออกไหมอืมคือเอาง่ายความถี่อ่ะการ
ครับ
boost การทำความถี่ทุกอย่างกระท่อมจะให้มันทับกันเข้าใจไหม
ก็คือตัวไหนเด่นก็คือทุกอย่างก็คือต้องลดใช่ไหมครับ
คือหนึ่งเราต้องรู้ว่าเสียงคนเราจะใช้ตรงไหนประมาณนี้หรือเสียงแหบใช้ตรงไหนเสียงกระเดื่องใช้ตรงไหนเนี่ยอย่าพยายาม boost ความถี่ทับกันแค่นั้นเอง
ครับ
นี่ถือว่าง่ายตรงกลางนี่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าแทบจะคือใช้ให้ร่วมทุกความถี่ว่าเป็นเสียงคน เสียงดนตรีโอ้โหเสียงทอมใช้ร่วมเหมือนนั้นกระท่อมเนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางถือว่าเป็นตัวที่ใช้ใช้งานใช้งานเยอะ
ครับ
หลายตัวเราไม่สามารถหลีกอะไรมันได้ตรงกลางเนี่ยแต่พวกเนี้ยเราพอหลีกได้อยู่พวก ตัวเนี้ยตัวเนี้ยสามารถหลีกได้อืมโอเคเข้าไปเอาไหมกระท่อมเข้าใจสักหน่อยไหม
เข้าใจอยู่ครับ
อันนี้เห็นไหมการ mix เสียงเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดกระท่อมเราต้องมาเข้าใจระบบให้ดีว่าอะไรคืออะไรเนี่ยจะดีที่สุดคือการ mix เสียงอย่างกระท่อมหนึ่ง เพลงหนึ่งเพลงเนี่ยกระท่อมอยากให้มาฟัง ฟังจากร้อยรอบคือรอบแรกฟังกระเดื่องก่อน คือกระเดื่องเฮ้ยมันดังไงวะกระเดื่องมันเป็นยังไงวะคือวิเคราะห์เสียงกระเดื่องเข้าสมองก่อนคือกระเดื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้กระเดื่องแล้วฟังเบสเบสมือดังไงคือถอดถอดจิตอะดึงเบสมือออกมาเพื่อไอ้เบสมือมันเป็นอย่างนี้วะดังอย่างนี้เห็นไหมเออก็จะดีมากขึ้น
อืม ครับ
กีตาร์มันดังยังไงวะดึงถอดจิตดึงออกมานู่นอ่ะไหนจะทอมหนึ่งทอมสองมันดังยังไงวะนู่นต้องดึงจิตเพ่งจิตออกมาให้ได้เนี่ยเหมือนนั่งสมาธิอะไรก็ต้อง
อืม
การทำ sound ไม่ใช่ว่าง่ายอย่างที่คิดเราต้องรู้ว่าเครื่องดนตรีชิ้นนั้นมันใช้ความถี่ช่วงไหนมันจะเป็นความถี่ช่วงไหน มันไม่จะเป็นช่วงไหนเนี่ยต้องเอามาประสานงานให้หมด
ครับ
หรือว่าเป็นการ boost มั่วเออเราคอนหลีกความถี่ตรงไหนให้ตรงความถี่ตรงนั้น หลีกความถี่ตรงนี้ให้เสียงตรงนั้นเห็นไหมโอ้โหมันมีอะไรหลายอย่างอยู่ในการ mix เสียงกระท่อมไม่ใช่ว่าแค่ฟังเพลงเป็นจะไป
ครับ
mix มันไม่ใช่เห็นไหมอย่างพี่พูดมันลึกไหมว่า
ครับครับอันนี้แค่เบื้องต้นนะ
โอ้โหต้นมากเลยกระท่อม basic แต่มันก็ไปลึกอยู่ถ้าคนสามารถมาเข้าใจพวกนี้ได้ก็ mix เสียงง่าย
ครับ
ไม่ต้องไปปวดหัวในการ mix เสียง